Good DCA ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีแปลงที่ดิน ของจังหวัดลพบุรีที่สวยครับมาแนะนำอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอหนองม่วงครับตั้งอยู่ในบ้านหนองบุนะครับ เรามาจากลพบุรีนะครับด้วยถนนพหลโยธินหมายเลข1นะครับ พอมาถึงสี่แยกไฟแดงหนองม่วงเราเลี้ยวขวานะครับ ประมาณไม่เกิน10 กิโลเมตรนะครับเราจะมาถึงแยกหนองบุ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปทีนึงครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ จากตรงเนี้ยตรงหมู่บ้านเนี่ยไปถึงแปลงที่ดินเนี้ย ประมาณ1 กิโลเมตรได้ครับ ในนี้จะมี2แปลงจะมีแปลง18ไร่ กับ10ไร่แต่เดี๋ยววันนี้ผมขอรีวิวแปลง10ไร่ก่อนนะครับ จากปากทางไปถึงแปลงที่ดินเนี่ย1 กิโลเมตรเนี่ยรัศมี1 กิโลเนี่ยก็ยังพอมี เพื่อนบ้านอยู่บ้างนะครับ ข้อดีตรงนี้คือ น้ำไม่ท่วมดินดีรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่แปลงไม่ใหญ่มาก แต่ข้อเสียคือ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีน้ำประปา แต่ถ้าเกิดเจาะบ่อบาดาลอะโซนเนี้ยน้ำจะดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ แปลงนี้เนื้อที่10ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส.4 จ รูปแปลงค่อนข้างสวยเลยฮะ แปลงนี้นะครับเหมาะทำเกษตรแปลงเล็ก โคกหนองนา
หรือทำบ้านสวนก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลชุมชนมาก
ดินค่อนข้างดีครับ เอกสารสิทธิ์แปลงนี้นะครับ เป็นนส.4จ โฉนดครุฑแดงนะฮะ10ไร่ ไร่ละ 120,000 บาท นี่ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ
ปัจจุบันแปลงนี้นะครับปลูกอ้อยอยู่นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ 0842954619 ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ